สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ madutarot สำหรับคลิปนี้จะเป็นการทำนายในช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทุกการทำนายเป็นการทำนายแบบกว้างๆ ไม่ได้เป็นการทำนายเจาะจงบุคคลนะครับ ดังนั้นเรื่องที่ทำนายแล้วถูกใจชอบ หรือมีประโยชน์กับท่านก็ขอให้น้อมรับเอาไว้ ส่วนเรื่องที่ไม่ถูกใจไม่ชอบไม่ไม่ถูกใจอะไรกับเราเนี่ยก็ไม่ต้องน้อมรับเอาไว้นะครับ เพราะการทำนายอย่างที่บอกไว้ เป็นการทำนายแบบกว้างๆไม่ได้เจาะจงบุคคลครับ เรามาเริ่มรับชมกันเลยนะครับ มาดูกันต่อนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ หรือว่าราศีกันย์นะครับ ในช่วงของเมษายนนี้เนี่ยเรามาดูแบบกว้างๆกันนะครับ ว่าชาวกันย์จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ไพ่ใบแรกนะฮะได้ The Hermit นะครับได้ The Hermit นะเป็นไพ่เกี่ยวกับ ผู้ที่แสวงหา องค์ความรู้นะครับแสวงหาความจริงบางอย่างนะครับ อาจจะมีการปลีกวิเวกนะ อืม <laughs> เหมือนจะได้ไพ่ประจำราศีเลยนะครับนะ Hermit ก็คือการ เข้าไปทำงานที่มันต้องใช้องค์ความรู้ความละเอียดรอบคอบนะครับ แล้วคุณอาจจะต้องจดจ่อกับมันมากๆนะชาวกันย์มีโอกาสในเรื่องของการทำงานที่ ที่มันจะต้องใช้ ความรู้ความสามารถหรือบางงานเนี่ยเราอาจจะยังไม่มีความรู้ มากพอนะครับ แต่จำเป็นต้องศึกษาเพิ่มนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานบางคนอาจจะได้รับ challenge หรือความท้าทายใหม่ๆในการทำงานนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาที่เราต้องเหมือนกับเอามาดนักวิชาการ อ่าเอาวิญญาณนักวิชาการมาใส่ในร่างนิดนึงนะครับ การแสวงหาความจริงใคร ที่ต้องการ นะมันเป็นไพ่เกี่ยวกับ การแสวงหาความจริงนะครับ ใครอยากจะค้นหาตัวเอง อยากจะอยู่คนเดียวฝึกจิตฝึกสมาธิเนี่ยเป็นห่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวกันย์เลยนะครับ ในเดือนนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูใบต่อไปนะครับ อ่ะหยิบผิด <laughs> อ่ะนะฮะใบที่สองครับ ได้ไพ่ หกถ้วยนะไพ่ตรงนี้เนี่ย ถ้าเชื่อมกับไพ่ใบแรกนะ ชาวกันย์เนี่ย ในเดือนเมษายนเนี่ย มัน คือจะทายไงมันเหมือนกับว่าเราจะต้องไปทำงาน แล้วเราต้องไปเจอกับคนที่เรา มีความผูกพันกันในอดีตอะนะอาจจะเจอเพื่อนใน วัยเด็กหรือเพื่อนที่ทำงานเก่าๆหรือ อะไรอะคนทำงานที่เรามีความคุ้นเคยกับเขาแล้วเราอาจจะมีเรื่องที่ต้องแยกจากเขาไปในห้วงเวลาหนึ่งแล้วกลับมาเจอกันอีกรอบอ่ะเออนะ อืมเรียกได้ว่าบางทีนะ คนชาวกันย์ได้งานที่ต้องรับผิดชอบใหม่ทำให้เรานึกถึงเฮ้ยเพื่อนคนเนี้ยเมื่อก่อนเนี่ยเขาเราจำได้นะว่าเขาเก่งเรื่องเนี้ยเราก็ไปติดต่อไปประสานเขาได้เออมันมันมันจะมีลักษณะอย่างเงี้ยนะไปเจอเพื่อนที่เรานึกถึงนะครับแล้วเขาก็จะ เขาสามารถเป็นครูให้เราได้นะเป็นครูเป็นเพื่อนถ่ายทอดความรู้ให้เราได้นะคนคนนี้นะครับเป็นคนที่เรามีความรู้สึกดีด้วยแหละในอดีตนะครับ คำว่าดีนี้ ไม่จำเป็นต้องมองในเรื่องชู้สาวอย่างเดียวนะมันอาจจะเป็นเพื่อนที่เราเคยผูกพันเคยห่างเหินกันด้วยระยะเวลาด้วยการเวลาที่มันเปลี่ยนไปแล้วเราเนี่ยเดือนนี้เราจะต้องกลับมาประสานงานหรือว่าติดต่อกับเขาอีกรอบนะครับไพ่ใบต่อไปครับเป็นไพ่ เจ็ดเหรียญ นะครับเจ็ดเหรียญเป็นไพ่ที่บอกถึง การทำงานใดๆเนี่ยคุณจะได้รับผลตอบแทนที่ คุ้มนะที่คุ้มกับสิ่งที่ทำลงไปนะครับคือทำอะไรไปเนี่ยเราก็จะได้นะเหมือนปลูกต้นไม้แล้วรอผลมันก็จะได้ตามนั้นมันอาจจะไม่ฟุก จนแบบหุย ได้กำไรได้เงินมโหมหาศาลมโหฬารอะไรขนาดนั้นนะครับแต่มันก็มันก็ได้อย่างที่ควรจะเป็นนะนะเออไพ่สามใบนี้ยังไม่มีความฟุ้งเฟ้อในเรื่องของการเงินที่แบบได้เงินมาเปี้ยงป้างนะแต่มันก็มันก็ได้ในในสิ่งที่ควรได้เออเอางี้ดีกว่านะฮะถ้ามันเป็นเรื่องของงานนะ ใครที่ทำงานประจำงานที่แบบ อะไรอะงานที่มันมีรายได้คงที่สม่ำเสมอเนี่ยมันก็จะเป็นแพทเทิร์นอย่างนั้นนะฮะใคร ใครค้าขายอะไรช่วงนี้มันก็จะ เป็นไปตาม สถานการณ์อ่ะเช่นสมมุตินะคุณทำธุรกิจปรากฏว่าในในห้วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยธุรกิจของคุณเนี่ย หน้าร้อนช่วงสงกรานต์เนี่ย ขายดีมากเลยอ่าขายของได้ดีเนี่ยมันมันก็จะกลับมานะครับมันก็จะเป็นมันก็จะเป็นสิ่งที่เราคาดคิดอะตามที่เรามีประสบการณ์บอกว่าเอ้าทุกทีอะเดือนเมษาช่วงสงกรานต์เนี่ยเราจะขายดีอ่ะช่วงนี้มันก็ดีแต่ถ้าบอกเอ๊ะช่วงนี้มัน เนี่ยมันเป็นช่วง ธุรกิจเรามันจะไม่ค่อยดีมันมันก็จะเป็นอย่างนั้นนะฮะมันจะเป็นไปตามที่เราคาดคิดเอาไว้ครับนะถึงบอกไงว่าใครที่ ดูแล้วมันมันไม่มีความโดดเด่นอะไรเรื่องการงานตรงนี้มากเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงเวลาที่เราไปไปปลีกวิเวกไปศึกษาหาความจริงค้นพบตัวเองอะไรบางอย่างใครอยากฮีลลิ่งตัวเองก็ ไปได้เลยนะช่วงเวลาเนี่ยใครบอกช่วงนี้ฉันจะสงบสงบอ่าฉันอยากจะไปอะไรอะ ไปเที่ยวกับเพื่อนไปปฏิบัติธรรมกับเพื่อนที่รู้ใจหรือว่าบางคนบางคนอาจจะไม่สายปฏิบัติธรรมก็ได้นะเออช่วงช่องนี้มันอาจจะมีคนหลายกลุ่มนะ บางคนบอก เฮ้ยชอบ ชอบไป เรียนรู้อะไรแปลกๆใหม่ๆ จับทีมกันไปกับเพื่อนหรือการอบรมการเรียนรู้ตรงนี้เราอาจจะไปเจอเพื่อนก็ได้เช่นคุณอาจจะชอบ อะไรเดีย สมมุติคุณชอบ อ่า ว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณไป ร่วมกิจกรรมเช่นไปเรียนว่ายน้ำอะไรเงี้ยเราอาจจะเจอเพื่อนเก่าก็ได้นะครับอันนี้ยกตัวอย่างนะมันมันมีโอกาสจะเจอกับคนที่เราคุ้นเคยนะเพราะได้ไพ่หกถ้วยนะครับ ใบสุดท้ายครับ ได้ Justice นะครับเป็นไพ่ การ เรียกว่าเหมือนกับการขึ้นขึ้นลงขึ้นศาลการตัดสินอะไรพวกนี้นะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวนะขอเลี้ยงไพ่นิดนึง ชาวกันมันเหมือนกับว่า ถ้าคุณเป็นช่วงของการที่ ประเมินผลอะไรก็ตามที่มันมีผลกับเงินเดือนนะครับเอาในเรื่องเงินนะกับเงินเดือนอะไรพวกนี้ดูเหมือนว่าในห้วงเวลาเดือนเมษายนเนี่ยเราจะได้รับคำตอบละผลจะออกมาละนะครับซึ่ง Justice ขึ้นมา ควบคู่กับเจ็ดเหรียญนะ มันมันจะเป็นเหตุเป็นผลซึ่งกันและกันนะครับคือ มันเป็นสิ่งที่เราทำอะถ้าคุณสมมุตินะอยากจะเลื่อนเงินเดือนแล้วคุณที่ผ่านมาคุณทำดีมาตลอดคุณก็ ก็ได้ดี ถ้า ทำแล้วมันไม่โดดเด่นน่ะมันไม่โดดเด่นเราก็รู้ว่ามันไม่โดดเด่นมันก็ออกมาเป็นไม่โดดเด่นนะฮะอย่างนั้นน่ะนะมันไม่มีลูกฟุก นะเพราะว่าไพ่ของความ ความสมเหตุสมผลในสิ่งที่เราทำความยุติธรรมอะไรพวกนี้มันสะท้อนออกมาชัดเจนนะอ่าฉะนั้นเนี่ยชาวกันทั้งหลายในห้วงเวลานี้ถ้าดูว่า เราจะได้เงินได้งานอะไรตอบแทน มันเป็นไปตามความสามารถเป็นไปตามสิ่งที่เราทำนะครับไม่ต้องไป วิตกกังวลเกินไปนะครับหรือบางอย่างออกมาแล้วไม่ไม่ถูกใจเราเนี่ยเราต้องย้อนกลับมาดูตัวเองว่ามันมันจริงหรือเปล่านะเพราะว่าไม่รู้สิไพ่มันขึ้นความยุติธรรมเช่นถ้าคุณได้เลื่อนขั้นเงินเดือนน้อยหรืออะไรพวกนี้มันก็อาจจะเป็นมันเป็นไปตามนั้นอ่ะคือคุณอาจจะคิดว่า เราก็ทำดีระดับหนึ่งแต่มันมีคนดีกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเรามั่นใจว่าสิ่งที่เราทำมันถูกต้องมันสมบูรณ์มันดีเนี่ยก็ใช่มันก็จะได้รับผลตอบแทนนะครับทีนี้เรื่องของการเงินการลงทุนเนี่ย มันก็เหมือนกับเรื่องงานนะนะคือมันได้ The Hermit อ่ะมันไม่ค่อยมีลาภฟลุกๆขึ้นมานะครับคุณอาจจะได้สิ่งตอบแทนที่ควรจะได้เงินน่ะเช่น คุณขายของแล้วปรากฏว่าลูกค้าเนี่ย ค้างชำระในเดือนเนี้ยเขาน่าจะมาเคลียร์เสร็จสิ้นละเอาเงินจ่ายปิดยอดจบละ นะครับคุณกำลังทำเรื่องของการ เบิก เบิกค่ารักษาพยาบาลเบิกอะไรอะ เงินประกันอะไรอย่างเงี้ยฮะที่มันเกี่ยวข้องกับกระบวนการที่มันต้องตัดสินนะในเดือนนี้ดูแล้วมีการสำเร็จนะครับส่วนโชคลาภฟลุกฟลุก มันไม่มีนะเดือนนี้มันไม่ค่อยเด่นนะแต่มันจะได้ มันอาจจะเป็นเรื่องราวในอดีตฮะอ่าเช่นมันมี เงินค้างอ่ะบางทีอาจจะเป็นเงินที่ลูกค้าค้างชำระอ่าข้าราชการก็อาจจะเป็นเงิน เงินที่รอเงินตกเบิกอะไรพวกนี้มันมันเป็นเรื่องที่ควรจะได้แล้วมันก็ถึงเวลาที่มันต้องเนี่ยมันถึงเวลาที่ต้องตัดสินที่ต้องมาละนะครับแต่จากการเสี่ยงโชคฟุกๆอะไรเงี้ยไม่มีนะอันนี้ก็เรียนตามหน้าไพ่เพราะฉะนั้นตั้งใจทำสิ่งดีๆนะครับคุณอาจจะมีโชคลาภเกี่ยวกับการ พัฒนาเยียวยาตนเองแล้วก็ โชคลาภในหน้าของสิ่งที่เรารอคอยอ่ะเออนะรอคอยงานรอคอยประกาศผลรอคอยความสำเร็จในเรื่องของ เฮ้ยเคลมประกันอะไรพวกเนี้ยนะก็จะสำเร็จครับก็จะได้นะแต่ถ้าแบบอุ้ย ซื้อ สลากกะถูกรางวัลที่หนึ่งอะไรเงี้ยมันมันไม่มีไพ่เด่นนะอันนั้นอาจจะเป็นพื้นดวงเฉพาะบุคคลนะครับเนาะก็ทำนายไว้เพียงเท่านี้ครับลัคนาราศีกันย์สวัสดีครับ